แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิวนั่นเองทุกคนเห็นปะ เฮ้ยดีทุกคนตื่นนอนแล้ว เพิ่งตื่นเลยเดี๋ยวฟาอันขอไปอ่าล้างหน้าแล้วก็แปรงฟันก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอเค ก่อนอื่นก็คือขอสารภาพทุกคนตามตรงเลยแล้วกันว่าฟาอันยังไม่ได้อาบน้ำเนาะ ก็คือไปล้างหน้าแล้วก็แปรงฟันมาเฉยๆแล้วก็รีบมาอัดคลิปเลย เนื่องจากวันนี้นะครับก็เป็นวันหนึ่งที่ปิดเทอมของฟาอันแล้วนะครับ ก็คือ free day เลย ก็เลยอยากจะมาคุยกับทุกคนในเรื่องที่ฟาอันเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลย นั่นก็คือในเรื่องของสิวนั่นเอง ต้องบอกก่อนเลยว่าพื้นฐานเดิมของฟาอันเนาะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีสิวนะ คือนานๆทีสิวจะมา แต่ตั้งแต่ช่วงโควิดมาหนึ่งคือเราต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลา แล้วบวกกับอากาศที่แบบร้อนระอุมันทำให้แบบอบอ้าวบางทีเราต้องแบบใส่แมสอยู่ตลอด มันไม่สามารถที่จะระบายอากาศได้ แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิวนั่นเอง ทุกคนเห็นปะ เนี่ยตรงนี้ อันนี้คือดีขึ้นมากๆแล้วเว้ยทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้ คือพังมากเนี่ยลามมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยตรงหูตรงเนี้ยเห็นปะอันเนี้ยคือดีขึ้นมากๆแล้วนะทุกคนใส่แมสยังไงให้ไม่เป็นสิวก็คือพยายามทุกอย่างแล้วอย่างแมสฟาอันใช้อะหนึ่งวันอะหนึ่งวันก็คือทิ้งหนึ่งวันทิ้งหนึ่งวันทิ้งวันละอันเลยนะแต่ว่ามันก็ยังเป็นอยู่ปัญหาสิวตัวนี้มันก็ยังไม่หมดไปสักทีซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตดีๆจากรูปที่ฟาอันแปะไว้วันแรกที่ฟาอันเป็นเนี่ยก็คือรูปนี้ นะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับตอนนี้ นี่เห็นปะ คือมันดีขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็มันไม่ได้ดีขึ้นเองนะ ฟาอันก็ต้องมีตัวช่วยที่ทำให้มันดีขึ้นเนาะ แล้วตอนนี้คือฟาอันใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยติดต่อกันมาประมาณ สาม วันติดได้แล้วมั้ง นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองทาดา bk Acne Balancing Mask ฟาอันมีทั้งแบบซองที่ไปตำมาจากเซเว่นนะครับ แล้วก็แบบที่ใช้อยู่จริงๆปัจจุบันเลยนะก็คือจะเป็นแบบนี้ นี่แบบหลอดอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้หลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นมาส์กสิวในตำนาน จุดเด่นของเจ้าตัวมาส์กสิว bk ตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยในการลดสิวปรับสมดุลผิวเพื่อผิวที่กระจ่างใสนั่นเอง บนชั้นผิวของเราเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์อยู่ที่แบบเล็กๆที่เรามองไม่เห็น สาเหตุหลักๆที่เราเป็นสิวกันซ้ำๆซากๆเนี่ยมันก็เกิดจากความไม่สมดุลของจุลินทรีย์บนชั้นผิวนี่แหละ เดี๋ยวฟาอันจะให้ดูเนื้อของเขากันก่อนเลยนะนี่ทุกคน เห็นไหม คือเนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบ สีเขียวๆแบบเนี้ย เนี่ย มีความเข้มข้นในระดับหนึ่งเนี่ย เกลี่ยๆไป มันก็จะแนบไปกับผิวอย่างนี้ เนี่ย <laughs> ติดจมูก <laughs> ติดจมูก รู้สึกสดชื่นรู้สึก fresh นะจริงๆแต่ก็คือไม่ได้รู้สึกว่ามันฉุนมากถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฟาอันจะเริ่มทาให้ทุกคนเห็นกันเลยเนาะคือจริงๆตัวนี้มันสามารถใช้ได้สองแบบเลยนะก็คือการที่สมมติว่าเราเป็นสิวใช่ไหมเราก็เอาตัวเนี้ยไปแต้มไปมาร์กไว้เฉพาะจุดที่มันเป็นสิวจริงๆหรือเราจะมาร์กแบบทั่วหน้าก็ได้แต่ส่วนตัวฟาอันอะชอบมาร์กทั่วหน้ามากกว่าเพราะรู้สึกว่าการมาร์กทั้งหน้ามันก็จะเป็นการปรับสมดุลผิวไปแบบทีเดียวไปเลยอ่ะเออเราจะพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดควรที่จะมาร์กแบบประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งแต่ส่วนตัวฟาอันอะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงไหนที่แบบสิวบุกหรือว่าต้องการให้สิวมันมีความยุบเร่งด่วนเนี่ยก็จะใช้บ่อยแล้วก็ใช้ถี่มากอย่างตอนนี้ใช้มาประมาณ สามสี่ วันได้แล้วมันก็ยุบแบบชั่วข้ามคืนตามสโลแกนของเขาจริงๆนะมันก็จะมาร์กไปอย่างนี้ ค่อยๆทาไป เนี่ยจะบอกว่าเนื้อของเขามันเกลี่ยแบบค่อนข้างที่จะง่ายแล้วมันไม่เหลวไม่อะไรด้วยอ่ะ ตัวนี้มันจะเพิ่มพลังที่จะทำให้สิวยุบอะคูณสองแล้วก็ลดความมันบนใบหน้าเนี่ยคูณสองเลยสารสกัดหลักของเขาว่าจะมาจากสารสกัดธรรมชาติเลยที่ไปช่วยยับยั้งสิวของเราไม่ธรรมดานะทุกคนจะบอกว่านำเข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยเขาสามารถคว้ารางวัลสารสกัดธรรมชาติระดับโลก เป็นสิวตรงหูตรงนี้ใช่ไหมแต้มไปเลยเนี่ยเนื้อมันก็จะเริ่มแบบค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันไปพลางๆเนาะเท่าที่ฟานไปศึกษาข้อมูลมาเนี่ยส่วนหนึ่งของสารสกัดของเขาเนี่ยก็จะมาจากสาหร่ายทะเลขนาดเล็กเป็นพรีไบโอติกที่เป็นอาหารชั้นเลิศเลยสำหรับจุลินทรีย์บนชั้นผิวของเราพอจุลินทรีย์บนชั้นผิวของเราเนี่ยมันได้รับอาหารเข้าไปแล้วอะมันก็จะเกิดความสมดุลมากขึ้นแน่นอนว่าผิวก็จะดูแข็งแรงแล้วก็ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะทุกคนยังมีสารสกัดจากใบบัวบกที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีเฉพาะของ bk เลยและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีสารสกัดอื่นๆอีกหลายชนิดเลยตามนี้ สำหรับใครที่กำลังกังวลว่าเฮ้ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายเราจะแพ้หรือเปล่าหายห่วงได้เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังสามารถใช้ได้แม้กระทั่งผิวบอบบางง่ายแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาครบยี่สิบนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฟานขอตัวไปล้างก่อนนะอย่างนี้เลย ไปล้างกันโอเคทุกคนอันนี้ฟานก็คือไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ให้ดู สัมผัสแรกหลังจากที่เราล้างเนี่ยก็จะรู้สึกแบบเย็นๆสบายผิวสดชื่นสดชื่นเนี่ยมันจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยเว้ยทุกคนพอเราล้างไปแล้วอะเรามาสรุปความรู้สึกหลังจากที่ใช้กันเลยดีกว่านะซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นการใช้แค่ครั้งเดียวนะครับมันคือการใช้อย่างต่อเนื่องมาแล้วของฟาอันหนึ่งเลยเนี่ยคือรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้มาร์กเนี่ยมันรู้สึกถึงการได้ดีท็อกผิวการได้ทำความสะอาดผิวอะต้องบอกว่าผิวของเราเราใช้งานหนักมากนะทุกคน ลงแป้งลงครีมพอออกไปข้างนอกปุ๊บก็พาไปเจอมลภาวะต่างๆแล้วยิ่งช่วงนี้ก็อย่างที่บอกต้องใส่แมสโหยิ่งแย่เข้าไปใหญ่การดีท็อกอย่างเป็นประจำเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆอีกอย่างนะครับพื้นฐานผิวของฟ้าเนี่ยปกติจะเป็นคนที่ผิวมันมากๆแต่พอใช้ตัวนี้มาอย่างต่อเนื่องอะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันมันน้อยลงระหว่างวันก็ไม่ค่อยมันแล้วอะแต่ก็อย่างที่บอกนะทุกคนตัวนี้มันจะเข้าไปปรับสมดุลผิวของเราพอผิวเรามีความสมดุลมีความ balance อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นผิวมันหรือว่าผิวแห้งเนี่ยก็จะมีความดีขึ้นโดยที่เราเนี่ยสามารถสัมผัสได้เลยในเรื่องของความกระจ่างใสในฝันรู้สึกว่ามันก็ช่วยได้นะแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการที่แบบใช้มันอย่างต่อเนื่องจริงๆอะทุกครั้งที่มาร์กอะพอมันตึงเราได้กระชับรูขุมขนไปด้วยแล้วพอเรามาร์กบ่อยๆเป็นประจำมันก็จะเป็นการกระชับรูขุมขนของเราไปด้วยในตัวซึ่งฟาอันรู้สึกได้ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ก็คือผลลัพธ์ในเรื่องของสิวมาร์กตัวนี้มันทำให้สิวยุบลงไวมากแล้วช่วงที่ฟาอันใช้มาร์กตัวนี้นะสิวใหม่ไม่เกิดขึ้นเลยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวที่น่าลองมากๆนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวหรือถ้าไม่มีสิวเนี่ยอยากจะปรับสมดุลของผิวเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันอย่าลืมนะครับว่าความสมดุลของผิวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะโดนฟาอันป้ายยากันไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของราคานะครับแบบซองตัวนี้นี่จะอยู่ที่ซองละสี่สิบเก้าบาทส่วนแบบหลอดอันนี้นะครับเป็นขนาดสุดคุ้มนะครับสามสิบห้ากรัมราคาก็จะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเก้าบาทใครอยากได้คุ้มๆเนี่ยฝันก็แนะนำให้ซื้อแบบหลอดแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเฮ้ยอยากลองดูก่อนดูซิว่าผลมันจะเป็นยังไงก็สามารถไปตามแบบซองกันก่อนได้ซึ่งต้องบอกว่าหาซื้อง่ายมากทุกคนมีทั้งในเซเว่นวัตสันคอนวี อีฟแอนด์บอยคอสเม่ซูรุหะบิวเทรียมท็อปส์แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยสำหรับในคลิปหน้านะครับอยากให้ฟาอันมารีวิวหรือมาแชร์ในเรื่องของอะไรอีกเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟาอันสุดติ่ง นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย